อุ้ยแต่แล้วคุณโสภิตเธอเข้าวัดโอ้ยมันไม่ได้ไงชุดคุณโสภิตไม่ได้เนาะพระไล่ตั้งแต่วัดเห็นเข้ามาแต่แต่แต่คนนี้ไม่เหมาะสม เป็นแม่เครียดเปรี้ยวเยี่ยวราดหน้าคนบอกว่าเฮ้ยแกดูคนดัดจริตดูหน้าหมั่นไส้ป้าแก่แล้วไปนอนไปไปนอนไปนอนเลี้ยงหลาน ฉันอาจจะแบบ ไม่ตรงกรอบ ที่ทุกคนชอบ ไม่ได้ตรงแบบที่ทุกคนต้องการแต่ฉันออกแบบความสุขชีวิตตัวเองค่ะคุณเห็นเป็นแม่เครียดเปรี้ยวเยี่ยวราดมากฉันเลี้ยงลูก ฉันได้รับคำชื่นชมจากคนภายนอกที่เป็นเพื่อนเรียกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ชื่นชมว่าคุณเลี้ยงลูกอย่างไรแล้วดีมากๆ ใครอยากคบเราก็คบไม่อยากคบเราก็ไม่ต้องคบเพราะเราเป็นตัวตนเราไม่ต้องเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่คนอื่นชอบและเราไม่ต้องทำในสิ่งที่คนอื่นชอบถ้าเราทำเพื่อเขาแล้วความสุขเราหายไปไหนล่ะคุณมองข้ามมองผ่านมองเลยไปเลยค่ะไม่ต้องไปสนใจเหมือนไม่ชอบอะไรก็บอกมันไม่มีตัวตนเดินผ่านไปเลยสายตาใครที่ไม่ชอบมองจิกกัดช่างมันและอย่าเก็บเอาไว้ในใจบางครั้งการเกรงใจคนไม่รู้จัก พูดไปเลยค่ะ ว่าโอเคไม่ต้องพูดเราไม่ชอบไม่เป็นไรเราทำไม่ได้เราไม่เปลี่ยนเราเป็นอย่างนี้นะ เราพูดถ้าเราเก็บ คำว่าเกรงใจเราใช้กับเขาแต่เขาลืมใช้กับเรา บางคน เคยเป็นคนอีกแบบหนึ่งวันนี้เธอลุกขึ้นมาเป็นคนดี เธอเขียนมาพิมพ์ในไลน์เพราะการพิมพ์คุณเอาความอัดอั้นตันใจคุณพิมพ์มาแล้ว ติเตียนฉันสารพัดเป็นร้อยประโยค ถามว่าโอเคฉันปล่อยให้คุณพร่ำพรรณนาและฉันก็ไม่ใช่เป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยเป็นผ้าพับไว้ที่จะไม่ตอบโต้คุณฉันก็พูดและฉันก็พิมพ์กลับไป ถามว่าแล้วมันได้อะไรบางครั้งการไม่ตอบโต้เลยเขาอาจจะไม่รู้เลยก็ได้ เราอย่าไปยอมจนเกินไปการที่เรายอมคนจนเกินไปก็เหมือนถูกเขากดแล้วก็จิกเราอยู่ไปไม่ให้เราโงหัวขึ้นเราสู้หน้าเขาความจริงเป็นสิ่งที่ตายความชอบเป็นสิ่งของเราเราเลือกที่จะทำไม่ต้องตามใจคนอื่นการใช้ชีวิตรูปแบบใครรูปแบบมันเราออกแบบชีวิตเราด้วยตัวเราเองเราไม่ได้ออกแบบชีวิตเราเพื่อจะให้คนอื่นมาชอบในสิ่งที่เราทำ คุณแม่เป็นคนแต่งตัวมันเป็นศิลปะซึ่งสร้างความสุขทางใจให้กับเราแล้วเราก็ซึมซับมันว่าเออความสุขทางใจอ่ะมันมีหลากหลายวิธีฉันไม่ได้ออกไปเที่ยวข้างนอกแต่ฉันก็แต่งตัวฉันมีความสุขในรูปแบบฉันอุ้ยแต่แล้วคุณโสภิตเธอเข้าวัดโอ้ยมันไม่ได้ไงชุดคุณโสภิตไม่ได้เนาะพระไล่ตั้งแต่วัดเห็นเข้ามาแต่แต่แต่คนนี้ไม่เหมาะสมเราก็รู้ใช่ไหมกาลเทศะของเราเราได้เราก็มีไปบ้างเราอาจจะไม่ใช่คนชัดเจนขนาดนั้นเราก็เลี่ยงไปทำความดีอีกหลากหลายรูปแบบแบ่งปันทำความดีช่วยเหลือสังคม ความดีของคนเรานะมันไม่ได้วัดค่าจากการไปสถานที่เหล่านั้นบ่อยๆ แต่ทำดีแล้วทำให้มันเสมอ ทำให้มันเป็นประจำทำดีก็แค่สิ่งเดียวไม่ต้องไปด่าไม่ต้องไปจิกกัดไม่ต้องไปว่าใครหรอกคิดดีทำดีแค่นั้นพอแล้ว การเรียนรู้ที่จะอยู่กับโลกปัจจุบันน่ะทำให้เราหัดเข้าไปอ่าน หัดเข้าไปเรียนรู้หัดเข้าไปปรับตัว แล้วมันก็เป็นการตอบรับกับตัวเราว่าเราต้องเปลี่ยนให้ถูกยุคถูกสมัย วันนี้คุณแม่เรียนรู้จากเด็กก็คือลูกลูกสอนลูกเป็นครู ลูกเป็นที่ปรึกษาสอนให้เราทำอะไรคุณแม่ก็เลยเรียนรู้มาจนวันนี้ว่าถามว่าไอ้เรียนรู้ตรงนี้การเปลี่ยนแปลงของโลกการเปลี่ยนแปลงของโซเชียลมีอะไรให้เราอ่านมีอะไรให้เรารับรู้เราเริ่มรู้โลกมากขึ้นทั้งๆที่เราคิดว่าเราอายุมากแล้วอาบน้ำร้อนมามากแล้วน้ำร้อนของเรามันยังไม่เพียงพอเพราะว่าน้ำร้อนของเรามันคือประสบการณ์ชีวิต มันแค่ตำราบทเรียนไม่กี่บท มันมีบทใหม่ๆ เราก็ไปเรียนรู้ไปรู้โลกของคนอื่นคุณแม่เรียนรู้ที่จะรู้จักคำว่าใจเย็น ผิดรู้จักขอโทษขอโทษลูก ขอบคุณลูกพูดเพราะกับคุณลูกพูดเพราะกับสามีถามว่าเมื่อเราพูดเพราะกับเขาเขาก็พูดเพราะกับเราและถามคนบอกว่าเฮ้ยแกดูคนดัดจริตดูหน้าหมั่นไส้ไม่เป็นไร สังคมของครอบครัวแล้วแต่บ้านใครบ้านมัน สิ่งเหล่านี้เมื่อฉันป้อนให้ลูก วันนี้ลูกฉันกลายเป็นนักขายที่มืออ่อนปากหวาน ลูกฉันไปตลาด ขอบคุณแม่ค้าอุ้ยแม่ค้าบอกเด็กคนนี้น่ารักจังเลย เรารู้สึกดีไหมนั่นคือเราเพาะบ่มเราอบรมลูกไงมันเป็นคำชมที่แฝงมาจากคำชมแม่ค้า แล้วคนจะบอกว่าเออไปเพื่อนลูกบอกเนี่ยพี่น้องหนูว่าชอบลูกพี่มากเลยน่ารักมากพี่เลี้ยงลูกมาดี นั่นแหละคือสิ่งที่เราสะสมแล้วเราได้รับรางวัลกลับมา ป้าแก่แล้วไปนอนไปไปนอนไปนอนเลี้ยงหลานอุยตายถ้าฉันต้องไปนอนก็แสดงว่าฉันทำอะไรไม่ได้สิฉันขยับเขยื้อนไม่ได้สิจะฝากถึงผู้หญิงในวัยเดียวกันนะเอาถือว่าถึงคนสวแล้วกันสาวสูงวัยอยากทำอะไรทำ เวลาในพรุ่งวันพรุ่งนี้คุณอาจจะไม่ได้ทำก็ได้และคุณอย่ามาพูดว่าเสียดายวันเวลาที่ผ่านมาแล้วคุณไม่ได้ทำอย่าไปคาดหวัง เพราะว่าการคาดหวังอะเวลาเราผิดหวังพอเราแก่ตัวปุ๊บ เราเจ็บเราปวดเราหนักหนามากกว่าตอนที่เราเป็นสาวเพราะว่า พลังในกายเราอะมันลดน้อยลง ลุกขึ้นมา เปลี่ยน ตัวเองทำในสิ่งที่คิดว่า อืมฉันอยากทำแล้วยังไม่ได้ทำลงมือทำค่ะอย่าเพียงแต่คิด ลงมือทำแล้วคุณจะรู้ว่าการประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวนั้นมันทำให้คุณเกิดความสุขค่ะ